สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ทะเลสาบสงขลาพัทลุงนะครับอยู่ในช่วงของตำบลเกาะหมาก นะครับวันนี้ผมจะมากับชาวประมงคุณหนูนะครับจะมาลอยกัดนะครับ นี่คุณหนูกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ เรือเรามาอยู่กลางทะเลแล้วนะครับตอนนี้เรามีเรือเครื่องเป็นเครื่องยนต์นะครับติดเครื่องยนต์มามาลอยกัดนะครับ ให้ท่านได้รู้ว่าวิธีการหาปลาของชาวประมงตำบลเกาะหมากนี้จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณหนูพาผมมาทำคลิปออกมาเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันถึงวิธีการลอยกัดแต่หลายท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับที่มีแสงประทีปอยู่นะครับนี่กำลังลงไปแล้วก็เป็นหมู่เกาะสี่เกาะห้า นะครับหมู่เกาะสี่เกาะห้าเกาะตาโสยายโส แล้วเกาะกระ ด้านนี้เป็นเขาชันนะครับ บ้านหลังที่เห็นหลังคานั้นเป็นบ้านที่ผมจะพักในคืนนี้นะครับ คืนนี้ดึกๆผมจะลงมาดูกัดด้วยนะครับ กัดนี้ยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับท่าน นะครับเราจะลอยไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากเมื่อกี้ที่ลงทุ่นไปนะครับ ทุ่นเราอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับเป็นขวดลอยอยู่นะครับ ทุ่นทุ่นนะครับ ก็ลอยไป คุณหนูกำลังสาวกัดลงไปนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยกัดปล่อยกัด ขอโทษปล่อยกัดลงไปนะครับ ยากนะครับกว่าจะได้ปลามา แต่คืนนี้นะครับผมจะมาดูกับคุณหนูอีกนะครับ มาดูว่าจะติดปลาอย่างไงนะครับกลางคืนไม่ทราบว่าความสว่างจะพอไหม คุณหนูครับเราดูเที่ยวเดียวหรือว่าตอนเช้ามาดูอีกครั้งหนึ่ง
ดูเที่ยวเดียวเลย
เที่ยวเดียวเลยเหรอเที่ยวเดียวก็เก็บเลยใช่ไหมครับ
จะจะปล่อยไว้ก็ได้แต่คือส่วนใหญ่จะเที่ยวเดียวแล้วก็จบเลย
เที่ยวเดียวก็จบเลยใช่ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมานะครับ ยากมากนะครับ อันนี้เป็นราวเป็นราวนี้ก็ปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อย
มีกัดอยู่ไหมที่เป็นไม้ปักยาวๆเนี่ย
อ๋อยังไม่มีอันนี้มันเป็นรอบอ่ะพี่
รอบอ๋อก็ดักรอบ ดักรอบไว้ จะดูทุกวันหรือเปล่าเข้ามาดูดูทุกวันหรือเปล่ารอบเนี่ย
เอาดูดูทุกวันดูทุกวัน
ทุกวันเหมือนกันเนาะ
ครับผม
โอเค ส่วนมากในช่วงนี้จะได้ปลาอะไรอะครับ
รอบหรือว่าไอจะเป็นตาข่าย
เป็นตะข่ายอืม
ตาข่ายก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลในช่วงนี้
อ๋อจ้ะจ้ะ ตะข่ายนี้ตัวเล็กๆมันจะรอดไปได้ใช่ไหมครับ
ครับผมอันอันนี้ก็สิบเซนขึ้นไปอ่ะพี่
ครับ ความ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 นะ
ความความกว้างความใหญ่อ่ะ
ความความความใหญ่ของของช่อง เพื่อให้ตัวเล็กๆรอดไปได้ด้วยไม่ติดใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ติดเลย
เออนี่คืออยู่ในกฎของประมงใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถี่กว่านี้ตัวเล็กๆมันก็จะติดไปด้วยดังนั้นมันก็ไม่โตนะครับก็เลยให้ปลาตัวเล็กๆไปมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นตัวใหญ่ให้เราได้จับกินมาต่อนะครับ นะครับนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของทะเลสาบสงขลาพัทลุงด้านโน้นก็มีคนลอยกัดอยู่นะครับ ลอยอยู่นะครับ เห็นไหมครับด้านทิศใต้นะครับ ด้านโน้นที่เป็นไปก็เป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอปากพยูนนะครับท่านก็เข้ามาถึงเกาะหมาก เกาะหมากแล้วก็มี ชุมชนตรงนี้ก็มีอ่าวท่ายางด้านนู้นไกลไปนู่นนะครับอ่าวท่ายาง อ่าวท่ายางนะครับอ่าวท่ายางตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ด้านนู้นก็เป็น ตลาดปากพยูน ครับ แล้วก็เกาะ กระ เกาะตาโสเกาะยายโสเกาะป้อยเกาะกันตังเกาะหัวมวยเกาะหน้าเทวดานะครับ แล้วมันจะมีเกาะเล็กๆอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะร้านไก่นะครับ ครับท่านดูไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งกิโลจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ครับลอยเสร็จ ส่วนมากจะมาคนเดียวนะครับ ผมมาอยู่ที่เกาะหมากก็หลายปีแต่ไม่เคยลงลอยกัด กับชาวประมงเลยวันนี้โชคดีนะครับ ถือว่ามาลอยกัด ด้วยนะครับ หนึ่งกิโลใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับหนึ่งกิโลที่ปล่อยลงไปเนี่ย
ชั่วโมงอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงอะเนาะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงผมก็ตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อย่างอย่างช้า
ช้าเพราะว่าเราต้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เอาอีกนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่ง ด้านทิศเหนือสุดนู้นสุดที่ผมจะชี้ไปนะครับ เป็นเกาะใหญ่อยู่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลานะครับ เกาะใหญ่นะครับด้านทิศเหนือ ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับถ้าทิศ เหนือเฉียงตะวันตกหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเห็นภูเขาอกทะลุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงเป็นตัวเมืองพัทลุงนะครับแต่มองไม่เห็นคงมองไม่เห็นเพราะผมไม่สามารถจะ เอากล้องของโทรศัพท์นี้ขยายไปได้เลยนะครับซูมไม่ได้ตัวนี้นะครับ ก็เลยต้องให้เห็นเป็นลางๆไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังสูงอยู่นะครับ ผมจะให้ดูรอบๆซึ่งมากไปด้วยกุ้งหอยปูปลาเอ้ยปูไม่มีแล้วเนาะ หนูปูไม่มีนะหนูนะ
ไม่มี
เออมีแต่หอยมีไหม
หอยก็พอมีอยู่บ้างอ่ะมันแต่มันเป็นหอยน้ำจืดอ่ะพี่
หอย อ๋อหอยน้ำจืดนะเป็นหอยอะไรก็เรียก
ส่วนใหญ่ก็เชอรี่อ่ะพี่
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็อยู่เป็นไปไปอยู่แถวแถวทุ่งนานู่นเนาะมันคงจะไม่อยู่น้ำลึกอย่างนี้จะอยู่ก็ริมริมเกาะเคยเห็นขึ้นไข่นะครับ
มันมีไอ้ที่ที่เกาะไอ้ต้น
ตอนนี้ทะเลสาบสงขลานี่จะมีน้ำเค็มขึ้นมาบ้างไหมอ่ะ
อะไร ตอนนี้ก็เป็นน้ำกร่อยอยู่พี่
อยู่น้ำกร่อยนะ
ใช่
ช่วงที่น้ำเค็มขึ้นมีบ้างไหมตอนนี้
ก็ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ยังไม่ถึงเป็นเป็นฤดูกาลไหนครับที่น้ำเค็มจะขึ้นมา
ปกติมันก็เนี่ยใกล้ๆเมษาของ
ใกล้ๆเมษานะ
มีนาเมษาเนี่ย
เอ่อมีน้ำ น้ำเค็มขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ไม่มากเหมือนแต่ก่อนจริงไหม
ใช่ใช่
หลังจากนั้นพอฤดูฝนก็จะมีน้ำ จืดลงมาบ้าง
น้ำจืด
เอ่อก็เป็นสามน้ำ เขาเรียกว่ากุ้งหรือปลาที่ทะเลสาบแห่งนี้อร่อยเพราะสามน้ำคือน้ำกร่อยน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มผสมกันตามฤดูกาลนะครับไม่ได้มาผสมกันทีเดียวนะครับตอนนี้ก็จะมีต้นอะไรนะครับขึ้นมาจูด จูดหนูที่จูดอะไร
มันมัน
ที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะคุณคุณหนู
มันจาดอ่ะ
กระจาดเนอะจาดเรียกจาดเนาะ อันนี้เอาทำอะไรไม่ได้เลยจริงไหม
ทำอะไรไม่ได้
เออใช่
คือมันต่างกับจูดก็ไอ้จูดมันมันมันจะนิ่มกว่าไอ้ตัวนี้มันจะเกรียมมันจะผุอะไรอย่างนี้
ครับผม อืม ครับผม อันนี้ลึกประมาณสักเท่าไหร่
ตอนนี้ก็เม็ดเศษๆอะพี่
เมตรกว่าๆตรงนี้นะ
ครับผม
เพราะต้นนี้มันขึ้นได้มันก็ไม่สูงจนเกินไปใช่ไหมน้ำไม่ลึกจนเกินไปเนาะ
ไม่ตัวนี้ก็มันก็ล่อขึ้นไปตามตามน้ำอ่ะ
เออมันลอยไปเรื่อยๆไอ้ที่มันจมลงไปมันก็ขึ้นมามันก็ลอยไปอีกต่อนะเพื่อขยายของมันตามธรรมชาตินะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมขอตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วคืนนี้จะมาดูกันว่าจะได้ปลาหรือไม่โปรดติดตามตอนที่สองของการออกเรือหาปลาที่เกาะหมากก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ